กรี๊ดนางเอกช่อง3ซุ่มเรียนทำอาหารเตรียมเป็นแม่ศรีเรือนวิวาห์แห่งปี นับถอยหลังงานวิวาห์แห่งปีของคู่รักซุปตาดังจากช่อง3อย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่แอนเทียมซิริ ที่เมื่อไม่กี่วันมาก่อนเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์คอนเฟิร์มงานแต่งว่าตอนนี้ได้ฤกษ์แต่งงานแล้วแต่สถานที่แต่งงานแล้ว โดยรวมสถานที่ไม่ใหญ่ไม่ได้อลังการอะไรมากจะให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นและก็เน้นคนที่สนิทจริงๆส่วนเรือนหอหลังโตก็สร้างความคืบหน้าไปมากเช่นกัน ช่วงนี้ว่าที่เจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ว่างจากทำงานก็ไปออกกำลังกายหากิจกรรมสนุกๆทำอย่างล่าสุดก็ควงเพื่อนซี้มากกี้ราศีไปเรียนทำอาหารซ้อมเป็นแม่บ้านแม่เรือน แม้จะเป็นการเรียนครั้งแรกแต่สาวคิมก็ใส่ใจตั้งใจทำออกมาให้ดีทีเดียว